หนุ่มน้อยกำลังทานข้าวกับน้ำพริกนะคะ ทานง่าย น้ำพริกนะคะเนี่ย น้ำพริก น้ำพริกแดงนะคะ คลุกกับข้าว ข้าวสวยร้อนๆ ทานกับหมูเค็มนะคะ แล้วก็ปลาสลิดทอด เป็นไงครับ
อร่อยมากครับ
เผ็ดมาก อันนี้ก็เผ็ดนะคะ เผ็ดกันทุกคน
ดู เรา เราก็แบบหูตาจะได้โป่งๆไง นี่โป่งใหญ่เลย เมื่อกี้ว่าอ๋อ
<laughs> อันนี้อยู่ในห้องแอร์นะคะเนี่ย เผ็ดจริงน้ำพริกอะ แบบผสมน้ำปลานิดนึงมะนาวนิดนึงนะคะ ที่ต้องถ้าใส่มะม่วงซอยก็ได้นะมะม่วงสับ เผ็ดสุด
อันนี้ จะหมดแล้วนะ
อืมเหมือนกัน
ที่ หมูจุ่มสุโขทัยทำขายนะยังไม่ออก product เดี๋ยวรอ product สักครู่นะครับ ถุงละยี่สิบบาทเองนะแต่ว่า
ใช่เดี๋ยวจะมาขายในโรงงานด้วยนะคะ
เขาบอกว่าโอ้โห
แล้วก็เดี๋ยวจะมีหมูเค็มด้วยนะในโรงงานนะเนี่ยจะขายเป็นเซตอย่างนี้เลย เซตน้ำพริก แล้วก็เดี๋ยวจะอาจจะมีหมูโค้ด้วยนะแต่ทำเป็นเซตเลย
เรากำลัง test ของตัวเองที่เรากินก่อน
เราต้องกินของเราก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะ ออกจากจำหน่ายนะคะ
ออกไปลอง
เราต้องทานบ่อยๆ ทานจนแบบ มันใช่เลยอย่างเงี้ย แต่นี้มันก็ใช่ไปร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ แซ่บมาก
ไม่ไหวแล้วร้อน
ถึงกับต้องเปิดพัดลมแอร์ช่วยเลยนะคะ แอร์เอาไม่อยู่นะคะตอนนี้ <laughs>
คอ เผ็ด
สุดยอด
ว้า
ลูกชายตัก นี่จานพี่ชมพู่
นะ
อ๋อ เสียดาย
มาทานกันกับน้องพีนะคะ
อร่อยที่สุดในโลกครับ